สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็นำแนวทาง สูตรเลขวิ่งบนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับสำหรับสูตรนี้ก็เป็นการลงครั้งที่ สามนะครับสำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขวิ่งรูดในหลัก เลขเก้าแล้วก็เลขสองนะครับให้ไปเก้าศูนย์สอง ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ สองตัวล่างก็มาครบศูนย์สองนะครับ ข้างบนก็มีเก้ามีสองนะครับ สำหรับช่อง YouTube ฟรีพารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อ เป็นแนวทางและความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ซึ่งก็นำแนวทางมาให้ได้รับชมทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกๆเดือนนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมทุกจันทร์พุธศุกร์ผมก็ลงแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับทางช่อง YouTube วันพารวยหรือว่า โอ เอ็น อี นะครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็พาไทยพารวย ช่อง YouTube วันพารวยก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็ลง ให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับก็เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับ ส่วนช่อง YouTube วีพารวยตรงนี้ก็ลงแนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับก็มองเห็นตัวเลขและสูตรตัวเลขนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับออกเก้าเจ็ดสองศูนย์สองสูตรเลขดับให้ไปที่ดับสองนะครับก็ปรากฏว่า เลขดับขยันมานะครับมาทำ โอ ที มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทำให้สูตรอมตะหลุดไปนะครับเพราะว่าไปตรงกับเลขดับพอดีนะครับ <laughs> ซึ่ง ให้เลขดับก็จะเหมือนกับที่ให้เลขดับห้านะครับมาห้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ <laughs> งวดก่อนหน้านั้นนะครับ งวดล่าสุดให้ดับสองมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาที่ถึงนี้ก็เลขสี่ดับนะครับ สี่จะมาบนมาล่างหรือไม่ก็รอลุ้นผลวันที่หนึ่งทับสองทับหกเก้านะครับเลขดับสี่นะครับ จากเลขดับกลายเป็นเลขเด่นเฉยนะครับ ส่วนเลขวิ่งบนของเราก็ยังคงเข้านะครับ มีเก้ามีสอง ส่วนนี้ก็จะใช้หลักพันสามเลขนะครับบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสองถึงคงที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเก้าบวกเก้าบวกหกบวกสองนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสาม สามสามบวกสองคงที่เท่ากับสามห้านะครับจากนั้นห้า ไปบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดวิ่งบนสามเลขทำได้ห้าหกแปด ตรงนี้ออกแปดเก้าแปดแปดเจ็ดนะครับเลขแปดไปเข้าหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนส่วนหลักสิบล่างก็มาเลขแปดนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเลขวิ่งบนวิ่งล่างนะครับได้นะครับเพียงแค่คลิปวิดีโอตั้งให้ชื่อว่าเลขวิ่งบนนะครับ ก็มาทางได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบนำไปใช้ในส่วนไหนนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมตำแหน่งเดิม หลักพันบวกสามครั้งเราก็บวกบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกสองที่ตรงนี้ก็เป็นห้าบวกห้าบวกแปดบวกสองคงที่เท่ากับยี่สิบห้านะครับ จากนั้นก็ห้าไปบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดวิ่งบนสามเลขทำได้ห้าหกแปดงวดต่อมาออกหนึ่งสี่ห้าก็มาเลขห้านะครับ ต่อไปก็นำสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักพันบวกสามครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับสามเอ็ดนะครับสามเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่งเป็นตัวเลขแรกไปบวกหนึ่งก็เป็นสองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ เลขวิ่งบนทำได้หนึ่งสองสี่นะครับงวดต่อมาออกสองห้าสองสองสอง ก็เลขสองไปเข้าหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ไปเข้าสิบล่างหน่วยล่างด้วยนะครับเลขสอง ก็สังเกตตัวเลขเอานะครับว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้ก็ รู้ว่ามาข้างล่างได้ด้วยนะครับสูตรนี้ ต่อไปก็นำสี่หกหนึ่งสองห้าสองสองสองนำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งหลักพันบวกสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกสองคงที่อีกครั้งก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองคงที่เท่ากับเจ็ดนะครับ จากนั้นเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกสองก็เท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์นะครับ วิ่งบนสามเลขทำได้เจ็ดแปดศูนย์งวดต่อมาออกเจ็ดหกสามแปดเก้าห้าห้าสองก็ เลขแปดก็มาหลักร้อยบนนะครับ เจ็ดแปดศูนย์นะครับหรือว่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับใช้นะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งบนนะครับภายในสามตัวเลขนี้ก็มาอย่างน้อยหนึ่งตัวเลขนะครับ เพื่อนำไปจัดเป็นคู่ชุด หลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนเองนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะนำไปลุ้นของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับทางช่องเราก็สนับสนุน lottery หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็เป็นสูตรคำนวณซึ่งก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตรงนี้ก็เป็นสามบวกสามบวกสามบวกห้าบวกสองที่เท่ากับสิบหกนะครับลงท้ายหกกับเลขหกจากนั้นหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะครับเลขวิ่งบนสามเลขทำได้หกเจ็ดเก้างวดต่อมาออกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกนะครับ เลขเจ็ดก็เข้าหลักร้อยบนส่วนเลขหกก็ไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับมีเจ็ดมีหกนะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่นำมาให้ดูนะครับว่าตัวเลข มีที่มาที่ไปและวิธีการคิดคำนวณอย่างไร นำตัวเลขตัวเลขตรงไหนมาคิดนะครับก็แสดงสัญลักษณ์ ให้ท่านผู้ชมเพื่อเกิดความเข้าใจนะครับ ส่วนนี้ก็สามารถมาลงล่างได้นะครับเลขหกก็มาหลักหน่วยล่างนะครับ ออกหนึ่งหกก็มีหกจุดนะครับ ต่อไปก็แปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง หก ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักพันสามครั้งนะครับบวกรวมจากนั้นบวกหน่วยบนก็คือเลขหก แล้วก็มาบวกสองคงที่อีกครั้งก็เป็นเจ็ดบวกเจ็ดบวกหกบวกสองคงที่เท่ากับ ยี่สิบเก้านะครับจากนั้นเอาเก้าไปบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็เป็นสอง เลขเก้าก็มาเข้าหลักร้อยบนนะครับส่วนเลขสองก็ไปเข้าหลักหน่วยบน แล้วก็เลขศูนย์เลขสองก็มาครบสองตัวล่างนะครับให้เก้าศูนย์สองก็สามารถออกศูนย์สองข้างล่างด้วยนะครับ ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสูตรนี้เป็นเลขวิ่งบน แล้วก็มาล่างได้นะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนี้ก็นำไปใช้นะครับ ก็เป็นการลงครั้งที่สามนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอทางช่องนี้นะครับ ต่อไปก็ใช้หลักพันบวกสามครั้งนะครับก็เป็นแปดบวกแปดบวกแปดแล้วก็บวกหน่วยบนหนึ่งครั้งก็คือบวกสอง แล้วก็บวกสองคงที่นะครับผลรวมเท่ากับ ยี่สิบแปดนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองที่เท่ากับยี่สิบแปดนะครับจากนั้นเอาแปดไปบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด ลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่งนะครับเลขวิ่งบนสามเลขทำได้แปด เก้า หนึ่งนะครับ หรือจะเอาแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปพลิกแพลงใช้นะครับวันที่ สิบเจ็ดทับศูนย์หนึ่งทับหกเก้า ก็รอผลออกว่า ตัวเลขที่ทำได้มีแปดมีเก้ามีหนึ่งจะติดเข้ามาในสาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือไม่นะครับหรือว่าจะไปลงล่างด้วยหรือไม่ก็รอลุ้นผลนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขสูตรเลขวิ่งบนสามตัวเลขนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมรับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามที่ทำได้นะครับถ้าชื่นชอบก็นำไปใช้ไม่ชื่นชอบก็แค่มองผ่านนะครับ ก็จะทยอยลงคลิปวิดีโอนะครับส่วนในที่หลุดก็ยังคงใช้ต่อไปนะครับในวันนี้ก็จะรอดูว่า จะกลับเข้ามาอีกครั้งหรือไม่นะครับสำหรับสูตรที่หลุดไป ส่วนสูตรที่เข้าก็ลงแนวทางตามปกตินะครับ ว่าจะเดินต่อได้หรือไม่นั้นก็ พิจารณาเอานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะครับขอขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดี